อารมณ์แฟนผีกับเกมลีกนัดสุดท้าย ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาต่อไปนี้ ผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสับหลอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ย้อนกลับไปก่อนที่บรูโน่ แฟร์นันเดสจะลงเล่นนัดแรกให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบสี่ ของฤดูกาล ในเวลานั้นทีมปีศาจแดงกำลังรั้งอยู่ในอันดับที่ ห้า ของตาราง แต่มีคะแนนเทียบเท่ากับท็อตแนมฮอสเปอร์และวูฟแฮมตันอยู่ที่ สามสิบสี่ คะแนน และนำอันดับ แปด อย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเพียงแค่ หนึ่ง แต้ม โดยมีเซาท์แฮมตันที่ก็ไล่จี้อยู่เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้นในอันดับที่ เก้า ซึ่งหมายความว่าสถานการณ์ของทีมปีศาจแดงในเวลานั้น พร้อมที่จะหล่นลงไปอยู่ในอันดับที่ แปด หรือ เก้า ได้ทันที หากพวกเขาเพียงแค่พลาดท่าสะดุดเสมอหรือแพ้ ส่วนในตำแหน่ง top four ปีศาจแดงตามหลังเชลซีที่อยู่ในอันดับ สี่ถึงหก คะแนน และกำลังตามหลังอันดับ สาม อย่างเลสเตอร์ซิตี้ สิบสี่ คะแนนด้วยกัน โดยในเวลานั้นเชื่อว่าแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงไม่มีใครหวังแล้วว่า ทีมรักของพวกเขานั้นจะมีลุ้นขึ้นไปเบียดแย่งชิงพื้นที่ top three แล้วหวังเพียงแค่การทำแต้มไล่บี้กับเชลซีในอันดับที่ สี่ แค่นั้นก็พอแล้ว แต่หลังจากที่บรูโน่ แฟร์นันเดสเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมลงไปขับเคลื่อนเกมรุกให้กับทีมแมนยูไนเต็ดก็กลายเป็นเหมือนคนละทีมกับช่วงต้นฤดูกาลโดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสในการเข้าทำและการปิดบัญชีในพื้นที่สุดท้ายที่บรูโน่ แฟร์นันเดสนั้นสามารถลังสรรค์มาให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขาได้อยู่เสมอ และแค่นั้นยังไม่พอบรูโน่ยังมีภาวะความเป็นผู้นำในเกมรุกและทัศนคติที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขามาที่นี่ด้วยเหตุผลทางด้านฟุตบอลเพียงอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องของเงินทองและชื่อเสียงแบบที่แฟนๆปีศาจแดงอาจจะคุ้นชินในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาและด้วยสิ่งเหล่านี้เองที่จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญอย่างบรูโน่ได้มอบให้กับแมนยูไนเต็ดมันก็เลยทำให้พวกเขาสามารถขับเคลื่อนทีมนี้กันมาได้เรื่อยๆด้วยผลงานที่น่าพอใจและจนถึงตอนนี้ที่นัดสุดท้ายประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ กำลังจะมาถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เบียดแซงทั้งเชลซีและเลสเตอร์ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สาม โดยมีคะแนนนำหน้าเลสเตอร์อยู่ หนึ่ง แต้มและมีคะแนนเทียบเท่ากับเชลซีแต่ลูกได้เสียดีกว่าซึ่งสำหรับเราแล้วยอมรับตามตรงเลยว่าจนถึงตอนนี้เราเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าแมนยูไนเต็ดจะสามารถทะยานขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้เพราะหากย้อนกลับไปในวันนั้นเรายังจำได้อยู่ตลอดว่าทีมปีศาจแดงตามหลังเลสเตอร์อยู่สิบกว่าแต้มในใจเราคิดมาตลอดว่าฤดูกาลนี้ขอแค่เบียดพื้นที่ top four ก็พอแล้วแต่ในปัจจุบันผู้เล่นทุกคนรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชก็ได้แสดงให้แฟนบอลอย่างเราเห็นแล้วว่าพวกเขาพยายามทำงานอย่างหนักกันมากแค่ไหนเพื่อทำให้สโมสรที่ทุกคนรักได้กลับมาสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นอีกครั้งโดยที่แม้ในตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดแบบที่ทุกคนคุ้นชินแต่สำหรับการพลิกสถานการณ์จากในช่วงกลางฤดูกาลกลับมาได้ถึงขนาดนี้ส่วนตัวเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆแล้วแต่เมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วก็ขออีกสักนิดเถอะไหนๆก็ต่อสู้กันมาจนทำให้แฟนบอลอย่างพวกเราเซอร์ไพรส์กันได้ถึงขนาดนี้แล้วเราขอกันอีกสักเฮือกหนึ่ง ลงไปใส่ให้สุดเอาให้จบ เก้าสิบ นาทีแล้วแรงขาทั้งสองข้างของพวกคุณ มันไม่เหลือพอที่จะลุกขึ้นมายืนปรบมือเพื่อฉลองให้กับแฟนบอลอย่างพวกเราไปเลย แล้วหน้าที่ปรบมือฉลองหลังจบเกมนั้น มันจะเป็นเรื่องของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนนี่แหละ ที่จะต้องปรบมือให้กับพวกคุณทุกคน และทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นจากทางเพจสับหลอกเท่านั้น ไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้องดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วเพื่อนๆชาวสับหลอกทุกคนคิดเห็นอย่างไร ก็เชิญคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้เลย ขอเพียงอย่างเดียวคืออย่ามานั่งพิมพ์ด่ากันเลยนะฮะ พวกเราต่างก็รักและชอบดูฟุตบอลเหมือนกัน แค่เชียร์กันคนละทีมมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมานั่งด่าหรือสร้างความแตกแยกให้กันเลย มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวคนรักฟุตบอลเหมือนกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ